น้องไนท์
ขา
เมื่อวานเห็นนอนหลับอยู่ในรถไปเที่ยวไหนมาเมื่อคืนกลางคืนไปเที่ยวไหนมาทำไมถึงไม่ได้หลับในรถได้
ไม่ได้ไปเที่ยวไหนค่ะ
<laughs> เอ้าแล้วทำไมง่วงหลับล่ะ
เอ้ามันเหนื่อยไง
อ๋อเหนื่อย <laughs> เหนื่อยขายรถหรือไง
เหนื่อยถ่ายคลิปกับเกษม
<laughs> เหนื่อยถ่ายคลิปกับพี่ อ๋อขายรถไม่เหนื่อยหรอกเหนื่อยอัดคลิปกับพี่
ใช่ค่ะ
ทำไมมันล้ามัน
มันเหนื่อยค่ะ
<laughs> เหนื่อยไหมเดินวันหนึ่งกี่กิโล
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
<laughs> เดินทั้งวันเลย
เดี๋ยวทั้งวัน
ไลฟ์สดไหมไลฟ์สดกับพี่ไหมทีนี้ ไลฟ์สดอาจจะไม่ค่อยเหนื่อยเท่าอัดคลิปนะพี่ว่า
ได้ค่ะ ก็ได้ค่ะ
ไลฟ์สดสัก3 ชั่วโมงเนาะ4 ชั่วโมง
น่าจะไปตั้งแต่ชั่วโมงแรกตั้งแต่ 20 นาทีแรก
<laughs> นึกว่าไปเที่ยวไปกินเหล้าไปไหนเรากินเหล้าไหม
ไม่กินค่ะ
ไม่กิน เย้จริงหรือเปล่าเอาเห็นในผงในผับเห็นลงคลิปส่วนตัวมาต้องมาเต้น
ในผับตอนไหน
<laughs> อ้าว
หนูไม่ได้ไปผับซะหน่อย
เหล้าไม่กิน
ไม่กินค่ะ
บุหรี่ไม่โดด
ไม่ดูดค่ะ
นะแล้วอบายมุขเรากินก็เล่นอะไรบ้าง
คะ
เรากินเราเล่นอะไรบ้าง
ไม่เล่นค่ะ
ไม่เล่น <laughs>
<laughs>
เราชอบอะไรเราชอบอะไร
ไม่ชอบอะไรค่ะ
ไม่ชอบอะไรอีกโอ้ <laughs> แล้วเราชอบอะไร
ไม่ชอบค่ะ
เหรอไม่ชอบพี่เหรอ
ไม่ชอบค่ะ
ชอบพี่ไหมครับ ชอบพี่ยะไหม ถึงไม่ชอบพี่เกษมที่ยังไงก็ชอบพี่ยะสักคนเนาะ
ไม่ชอบอะไร ไม่มีสิ่งที่ชอบ
ไม่มีค่ะ
รักอะไร
รักแม่ค่ะ
รักแม่
<laughs>
นะพี่นึกว่าเราไปเที่ยวดึกเห็นง่วงหลับ ที่ได้อัดคลิปกับพี่เหนื่อย
หนูไม่ หนูไม่ใช่พี่เอ็นนะ
<laughs> มีเพื่อนชวนไปกินเหล้าไปไหม
ก็ไปอยู่ค่ะ แต่ไม่ใช่แบบ
อ้าวไหนบอกว่าไม่กิน สรุปกินหรือไม่กิน
<laughs> ก็กินอยู่
กินอยู่ กินเยอะไหม
ไม่เยอะค่ะ
<laughs> นะเห็นแม่บอกว่าเวลาเมานี่ต้องลากกลับบ้านเลยเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
ลากขากลับบ้านเลยเหรอ
<laughs> ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่หนูแล้ว
เหรอแล้วกินเยอะไหม
ไม่เยอะค่ะ
ไม่เยอะนะ ส่วนมากเรากินเราไม่ได้กินเหล้า
ใช่ค่ะ
<laughs> โอเคครับกินน้องแค่แบบว่า พักงีบเล็กน้อย5 นาที 10 นาทีนะครับ <laughs> เพราะว่าเขาอัดคลิปนะอัดคลิปเยอะใช้พลังงานเยอะ
เหมือนเกษมไง
<laughs> โอเคไปแล้วครับผมสวัสดีครับ